ค่ะขอบคุณมากมากครับผม
คุณเขาก็กำลังนอนอยู่นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณเฮีย อาเฮีย โอ้ so fat
พี่ออครับวันนี้เฮียมาแล้วครับพี่ออ
ตัวใหญ่มาก
พี่ออไปไหนนะพี่ออเฮียมานะครับวันนี้
Give Akia eat this one. See you, see you now.
อุ้ย มองหน้าด้วยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อย่ามาถ่ายฉันนะ
ขอบคุณค่ะ
Be careful, be careful. Otherwise you go. They already see you.
เรามองหน้าเราแล้วนะคะเราเริ่มกลัวแล้วนะเราก็ไปดีกว่า
พี่ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปดูแมวกัน
ผมด้วย
Baby ไอ้ไร
This one very big.
แมว เจอแล้วเป้าหมาย แมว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  แมวแมวแมว
Yeah, babe.
Just now they talk very funny. They talk คุณเฮีย coming คุณเฮีย coming.
Huh?
Yeah. Oh, okay, enough, enough. Don't too much. Yum yum. Yum yum. Ow. They don't want to eat. Are you full? No. I think this area okay.
Yeah.
Up again.
Here have that welcome. I eat this food too.
Yeah.
I eat this.
มากินข้าว เหมียวเหมียวเอา เจอแมวยิงเข้าไปหนึ่งตำแหน่งเลียโชว์ น้องไม่ยอมกิน เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว น้องค่อนข้างหยิ่งนะ <laughs> เหมียวเหมียว Why you don't try to eat? เด็ด Okay, if they don't eat, we just go for another meow. Their meow. That ตรงนู้นมีอีกหนึ่งแมว แต่เดี๋ยวก่อน